น้อง มานี่ดิ มานี่ มานี่
ဟဲ့ လာခဲ့။ နင့်ငါပြောတာ ခပ်တည်တည်နေပါဆိုတဲ့ဥစ္စာ နင်တော်တော်စိ။
Run.
อย่าหนี อย่าหนี ใจเย็นๆ เอา สั่นแล้ว มีพาสปอร์ตไหม
တိတ်တိတ်နေ ငါပြောမယ်။ ลืมค่ะ
อ๋อ ลืมไว้ที่บ้าน
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ นายจ้างเก็บไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ หนูลืมทำพาสปอร์ตค่ะ
อ้าว ซวยอีกแล้วมึง มา มา ไปโรงพัก
မ မိပြန်ပြီလား။
အေး ဒုတိယကြိမ်ဖမ်းမိတာ။